ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันอังคารเปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่นะวันที่อังคารที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมมิถุนายนนะครับ ก็มาอัปเดตอาการน้องวัว ก็จะเรียกว่าหายก็ก็เกือบจะเรียกได้แล้วครับ เพราะว่าตุ่มตามตัวเริ่มยุบหมดแล้วนะครับ ผมก็เหลือแต่แผลใหญ่ๆตรงคอเนาะวันนี้ก็ให้กินยาไปแล้วเมื่อเช้านะครับ ผมใส่มะม่วงเหมือนเดิมนะครับ ผมแล้วให้กินไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสี่ช้อนโต๊ะแล้วเดี๋ยววันนี้จะเอาออกไปรวมกับฝูงแล้วครับ แล้วก็จะเอาออกไปกินหญ้านะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวเราเอาวัวออกไปกินหญ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ผมแล้วก็บรรยากาศนะ แต่เดี๋ยวนี้ไปอัปเดตลูกไก่ก่อน มี เอฟ ซี ถามมานะครับว่าลูกไก่นอนอย่างเงี้ยลมไม่โกกหรอแล้วก็ยุงไม่กัดหรอครับพี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันนอนยังไงเนาะตูล้าเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมนี่เรากันไว้ฝนตกไปแล้วนะครับ ผมฝนตกเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูพื้นข้างในจะแฉะเห็นไหมฮะที่เราทำคันตรงนี้ไว้นะครับ กั้นน้ำก็โอเคนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าล้าวนะครับ ผมนี่ก็ก็น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ ต้องพัฒนาต่อไปอีกนิดหน่อยนะครับ ผมข้างนอกนั้นก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคันตรงนั้นงัวเหยียบย่ำไปเล็กน้อยนะครับอ่ะแล้วหน้าประตูโอ้โหเราถมไว้อย่างดีเลยครับอ่าแต่งัวเหยียบไว้เดี๋ยวเราค่อยปาดใหม่นะครับ เพราะว่ายังมีสันมีอะไรเหมือนเดิมไม่ยังไม่ถ่ายออกไปนะครับ เพราะประตูปิดอยู่ แต่ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราต้องปรับร่องน้ำที่กันข้างหน้าครับ เพราะว่าชายคาเนี่ยปื๊ดมองตามมันเนี่ยชายคาเห็นไหมฮะแล้วเวลามันตกลงมาฟืบมันไม่ได้อยู่ข้างนอกไงชายคาเราสั้นนะครับ มันตกลงแถวนี้เดี๋ยวเราต้องกันนะครับเราใส่อิฐบล็อกข้างในแทนนะครับ แล้วก็ใส่ดินแทนเนาะเพราะว่าฝนสาดเข้าทางนี้ครับ ฝนสาดเข้าทางนี้ได้นะครับละอองฝนเนาะเราก็ใส่ลี่นะครับแล้วใส่สแลนเนี่ยมันก็จะกันละอองฝนที่สาดเข้ามาได้นะครับ แต่สภาพข้างในมันก็จะมืดทึบนะฮะเราก็จะทำอะไรไม่ได้เลย แต่นะครับผมถ้าเกิดเราทำล้าวนอนไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่งแบบนี้อ่ามันก็จะกันฝนเข้าไม่ได้นะครับ ลมก็ไม่โกก แล้วก็ล้าวข้างนอกเราก็จะโปร่งโล่งสบายแบบนี้นะครับ ก็จะมองเห็นบรรยากาศโดยทั่วๆแบบนี้นะครับบัวให้ดูอ่ะเห็นไหมมันก็จะดูได้ feel ไปอีกคนละเรื่องนะครับ ผมมันก็จะดูโปร่งโล่งสบายดูสวยงามดูอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แล้วก็มีที่นอนอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แต่เราต้องมาเสียเวลาจับเขาขึ้นนอนนะครับ เดี๋ยวพีเอฟต้องแก้ไข ให้เขาขึ้นนอนเองได้แล้วเราก็จะปิดเขาได้นะครับ นี่ก็คือคำตอบนะครับที่น้องก็ถามว่าฝนยุงกัดไหมตอนคืน ไม่กัดหรอกครับเพราะพีเอฟทำร้าวไว้ข้างในเห็นไหมทำร้าวไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่งแล้วก็กุลี่นะครับ ปิดประตูอย่างดี ยุงไม่เข้าแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาซ่อมนิดนึงเพราะว่าเนี่ยชายอันนี้มันยังหล่นอยู่เพราะนั้นทำยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมอุปกรณ์ยังอยู่ครบแล้วก็กรรไกรมันหักเพราะมันกรรไกรตัวเล็กเนาะไม่ได้ไปเอากรรไกรตัวใหญ่ลงมา นี่ก็คือไก่ที่เราเข้าไปนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เขาออกมา นี่ครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหม ก็นอนอยู่ข้างในครับเขาก็จะกระโดดออกมาของเขาเอง แต่เวลาจับเวลาขึ้นนอนเนี่ยเขายังขึ้นกันไม่ได้เนาะ อาจจะต้องทำบันไดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเปิดให้นอนตัวล่างนะครับแต่ตัวล่างตอนนี้พื้นร้าวมันยังติดกับดินอยู่ยังไม่ได้ทำคอนให้เขานะฮะเราก็ต้องทำคอนเห็นไหมเขาก็จะกระโดดลงมา เกือบทั้งหมดเห็นไหมลงมาปุ๊บหิวน้ำนะครับเพราะว่าข้างในเราไม่ใส่น้ำไว้ให้นะ ก็ให้เขากินให้อิ่มตอนเย็น แล้วก็เราก็จับขึ้นนอนนะครับเขาก็จะมายืนรอกันตรงประมาณตรงมุมไหนให้เราจับขึ้นไปนอนข้างบน ครับตอนเช้าเราก็มาเปิดให้เขาลงมาตอนนี้ที่เห็นข้าวโพดเกลื่อนเนี่ยกำลังดัดนิสัยเขาให้เขากินข้าวโพดเพราะว่าบางตัวเริ่มกินแล้วเห็นไหม อ้าวเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับเรานะครับฝึกให้เขากินข้าวโพดก่อนที่จะปล่อยออกไปข้างนอกนะ เพราะอย่างที่บอกไว้ว่าพอไก่เนี่ยปล่อยลงไปแล้วอ่าเขาไม่เขาทรุดเขาโทรมเขาเป็นอะไร คือคือตอนที่เราก่อนที่เราจะปล่อยเขาเนี่ยเราควรจะฝึกให้เขา กินอาหาร ที่เราเลี้ยงข้างนอกให้เป็นก่อนนะครับเพราะว่าตอนอยู่ข้างในเนี่ยบางคนอาจจะให้กินข้าวเปลือกกับหัวอาหารแบบ พี เอฟ น้อยยังไม่ได้ให้กินข้าวโพด แต่พอออกไปข้างนอกแล้วไก่โตอยู่ข้างนอกเนี่ยกินข้าวโพด ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับเพราะว่าถ้าให้กินข้าวเปลือกเนี่ยคงไม่ไหว เพราะว่าข้าวโพดเรามันเม็ดใหญ่กว่า นะครับเขาจะได้อิ่มนานกว่านะครับแต่ถ้าเกิดกินข้าวเปลือกเนี่ยเขากินไม่อิ่มอ่ะแป๊บเดียวนะครับเขาก็จะหิวอีกแล้วเพราะว่าเขาย่อยไว นะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เขากินข้าวโพดให้เป็นตั้งแต่รุ่นเนี้ยตั้งแต่อยู่ในเล้าเตรียมออกปล่อยข้างนอกเนี่ยพอออกไปอยู่ข้างนอกปุ๊บเขาก็จะกินเป็นเลยจะได้ไม่มีปัญหานะฮะก็ฝึกดัดเขานิดนึงตอนเช้านะครับปล่อยเขาเก็บกินข้าวโพดให้หมดถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับแล้วเราค่อยมาเสริมข้าวให้เขา เนาะกันเขาโทรมไม่ได้กินอาหารนะครับก็ค่อยๆปรับไปนะฮะ คราวนี้มาอัปเดตอ่าเด็กๆให้ดู ว่า ตอนนี้อยู่เป็นยังไงนะครับผมก็ยังอยู่อากาศถ่ายเทได้สบายนะครับผมแล้วก็ ให้นอนที่ร้านอีกตัวยังไม่ยอมโดดลงมายังกลัวความสูงไก่กลัวความสูงครับไม่กล้าลงแต่เมื่อวานเขาลงเองได้เดี๋ยววันนี้เขาต้องลงเองได้นะครับปล่อยเขาโดดเองน่าเห็นไหมก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย นี่เริ่มหงอยๆแล้วน่าจะเป็นตัว ตัวท้ายสุดของกลุ่มอะครับ ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะให้นอนแบบนี้แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับจะพยายามเปลี่ยนให้นอนตัวข้างล่างนะแต่ตอนนี้ตัวข้างล่างพื้นเขายังไม่ได้ทำครับพื้นพื้นร้าวอ่ะยังไม่ได้ยกสูงไง ก็เดี๋ยวจะจะทำที่นอนเดี๋ยวมาอัปเดตกันน่าจะทำวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับผมอ่าก็จะทำ ทำที่นอนแล้วก็เปิดประตูให้เขาขึ้นนอนขึ้นนอนเองแล้วก็ค่อยปิดนะครับก็น่าจะให้นอนประมาณแบบนี้แหละ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะปล่อยโล่งไว้เพราะว่ามันมันโล่งสบายดีตรงนี้ก็รี่อย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะลมโกกค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราจะใส่เป็นสแลนทึบปิดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม อ้าวทำเหล็กดัดไว้อย่างดีเลยข้างในเนาะจะต้องมาผุอย่างนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเหล็กดัดอย่างเงี้ยก็จะเป็นการกันสองชั้นนะครับเดี๋ยวประตูเราก็จะทำเป็นกรล็อกอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพราะไก่รุ่นนี้นอนประมาณนี้ก็พอนะครับผมแล้วเดี๋ยวข้างบนเราจะ แก้ไขใหม่สำหรับให้เป็นล้าวอนุบาลของเด็กให้ได้นะครับผมให้เป็นล้าวอนุบาลของไก่ชุดเล็กนะครับประมาณ หนึ่งถึงสองเดือน ให้อยู่ข้างบนก่อนแล้วค่อยค่อยพอเอาชุดนี้ออกแล้วก็ค่อยเอาชุดชุดข้างบนเนี้ยลงมาอยู่แทนอ่ามันก็จะเป็น step ไปแล้วก็อ่าลูกไก่ที่เกินเดือนนะครับเราก็จะให้อยู่ในกล่องอนุบาลที่แบบไม่โดนฟ้าโดนฝนไม่โดนหาอะไรเลยนะครับแล้วก็พอได้สัก หนึ่งเดือนนะครับต่อจากนั้นนะพออนุบาลตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงหนึ่งเดือน ค่อยให้อยู่ในกล่องใช่ไหมแล้วก็จากหนึ่งเดือน จนถึงหนึ่งเดือนครึ่งหรือสองเดือนก็จะให้มาอยู่ข้างบนกรงนี้หนึ่งเดือนจนถึงหนึ่งเดือนครึ่งอย่างนี้ดีกว่าจะมาอยู่กรงนี้ แล้วก็พอจากนั้นก็ค่อยเอาลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็จะเป็น step แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ล้าวอนุบาลไก่เล็กเนี่ย หนึ่งหนึ่งวันจนถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเข้ามาทำอยู่ในนี้นะครับหรือว่าจะไว้อยู่ในล้าวใหญ่เห็นไหมล้าวใหญ่ริบๆนู่นเรากำลังจะทำให้เป็น เอ่อล้าวเพาะล้าวดูแลพ่อแม่พันธุ์นะครับมันเป็น มาตรฐานแข็งแรงดีนะฮะฝนฟ้าไม่ถึงแน่นอนเราจะเป็นนาล้าวอนุบาลและล้าวพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็จะใส่ตะข่ายเหล็กทั้งหมดเนาะมาติดตามดูครับเราค่อยๆกระเถิบไปนะครับเรื่องไก่เนาะเรื่องงัวเราก็ค่อยๆ นะครับค่อยๆที่จะ คัดเลือกแล้วว่าสายพันธุ์ไหนที่จะอยู่กับเราต่อไปนะครับผมแล้วก็การจัดการ หญ้า นะครับการจัดการหญ้าแล้วก็อาหารการกินของเขาเนี่ยให้จบในฟาร์มเราเนี่ยเราเริ่มมองแนวทางออกแล้วหลังจากที่เราคุยกันมาแล้วตั้งหลายปีเราเริ่มรู้แล้วว่า ปัญหาของเราคืออะไรคือปลูกของที่ให้วัวกินมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ ที่ทั้งหมดที่เรามีนะครับปลูกของได้ พอสำหรับวัวกี่ตัวนะครับถ้าเกิดมันพอแค่ไหนก็เลี้ยงแค่นั้นนะครับอย่าอย่าไปโลภเอาแค่มันหมุนให้ให้อยู่รอดนะครับคือถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมา อย่างช่วงนี้โควิดเห็นไหม ให้มันจบในบ้านเราคือจบไม่ใช่ว่าจบตายหาเป็นโรคอยู่ในบ้านเราคือให้มันมีของกินอยู่ในบ้านเราเป็นใช้ได้นะครับผมอ่าประทังไปได้เดือนสองเดือนก็ยังดีแต่หลายๆคนนะครับถ้าเกิดเขาปลูกหมดทุกอย่างก็จะอยู่ได้หมดเราก็จะกลับไปเริ่มทำแปลงผักที่ให้มันปลูกได้ตลอดทั้งปีช่วงนี้มีปัญหาคือพอหน้าแล้งแล้วเราไม่พอน้ำไม่พอใช้อากาศมันแห้งแล้งนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำโดมทำอะไรงวมกันไปก็ติดตามดูไปเรื่อยครับฟาร์มในไร่ FTJ Family มันมีอะไรมากกว่าการเลี้ยงไก่เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่เอฟขอตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปปล่อยวัวกันก่อนยังไม่ปิดเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ปล่อยวัวนะครับไปปล่อยวัวกันสายละ ก็มาอัปเดตอาการวัวที่ทำวัคซีนไว้ด้วยนะครับผมนี่ นี่ลูกวัวนะครับประมาณ อายุจำไม่ได้ครับสี่ห้าเดือนอะไรประมาณนี้นะฮะ ลูกผสมนะครับบาร์มันเทากับ ชาโลเล่นะครับผมไม่รู้ว่า ทำไมออกมาเป็นสีนี้นะครับยังไม่มีตุ่มนะครับวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับผม รอลุ้นห้าถึงเจ็ดวันนะครับแล้วก็อัดยาไปจนถึงสิบสี่วัน แล้วถ้าผ่านก็โอเคครับผ่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ อ่ะ นี่คือตัวที่ยังไม่ป่วยนะครับแต่ในคอกนี้มีตัวป่วยนะครับอย่างที่บอกนะฮะนี่ ทำวัคซีนกันไว้หมดนะครับเดี๋ยวแพนดูตัวนี้ เจ้าเมฆครับเจ้าเมฆยังสดใสดีอยู่นะครับผม ก็อาการยังสวยงามไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนักนะครับเราก็พยายามอัปเดตให้ดูทุกวันเนาะเผื่อเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวด้วยกันเองน่าจะได้แบบ อันนี้มีตุ่มกลางหลังอันนี้ไม่รู้ว่ายุงกัดหรือว่าอะไรนะครับมาหนึ่งตุ่มแล้ว อ่าตัวอื่นๆเราก็กำลัง ค่อยๆทยอยดูออกไป นี่ก็ไม่มีนะครับนี่แม่งัวท้องนะครับก็ไม่มีนะครับ พ่องัวก็ไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราพางัวออกไปกินหญ้าข้างนอกกันนะครับหลังจากที่เราให้ดูที่หลับที่นอนของไก่ไปแล้วเนาะอันนี้ก็คือวัวที่ ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับหนึ่งตุ่มนี้ขัดตาจังเลยไม่รู้ว่าคือตุ่มอะไรนะ นี่ครับตอนนี้เราเอาออกมากินหญ้าแล้วนะครับผม ใกล้หายเต็มทีแล้วครับตามตัวไม่มีแล้วนะครับผมเหลือแต่ตรงคออีกหน่อยเดียวฮะ คอสองข้างเป็นเยอะตรงคอนะครับผม บริเวณตามตัวยุบแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับเนี่ยยุบ ยุบจริงๆครับ โอ้โหแข็งแรงครับกินหญ้าปกตินะฮะ เจ้าเมฆไปกินอยู่นู่นครับขาวๆริบๆนู่นเลยครับ เด็กๆออกมากินหญ้าข้างนอกนะไม่ได้ออกไปไกลบริเวณบ้านนะครับผมนี่ ก็เห็นไปทางนี้เห็นไหมก็จะถึงบ้านแล้วแหละ เอามาหน่อยเดียวนะครับผมก็ยังอยู่ในเขตบริเวณบ้านเราอยู่นะครับแต่อนาคตก็ จะพยายามไม่ออกมากินหญ้าธรรมชาตินะครับก็จะเป็นหญ้าในฟาร์มเรา ทั้งหมดนะครับ ก็กำลังพยายามปลูกหญ้าอยู่นะครับผมแล้วก็คำนวณดูนะครับว่าวัวกี่ตัวต่อหญ้าที่เรามีและน้ำที่เรามีให้พอ นี่นะครับตอนนี้ได้มัดวัว กินหญ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับบรรยากาศร่มรื่นสบายๆเนาะแผ่นกล้องให้ดูกว้างๆเลย อ่า นะครับมัดเสร็จทุกตัวแล้วนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย